สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่1นะคะ พี่น้องคะ จะประกาศผลรางวัลรัฐบาลไทยเนาะค่ะ สาวภูพานอัดคลิปนะคะ พี่น้องคะกะช่วง เที่ยงคืนละค่ะ วันที่1แล้วเนาะค่ะ พี่น้องคะพี่น้อง FC ก็จะได้เบิ่งคลิปนี้ในตอนเช้าเนาะค่ะกะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเสียงฝนแน่เด้อค่ะ พี่น้องคะ ฝนตกค่ะ แต่ว่ากะ บ่ แฮงปานใดเนาะค่ะ สาวพานก็เลย ต้องอัดคลิปให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งแนวทางเนาะค่ะเมื่อวานก็บ่ได้อัดบ่ได้ลงไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะแล้วก็ แอดวิษณุแล้วก็แอด poy เนาะค่ะพี่น้องคะในงวดที่ผ่านมา แอด poy ก็ให้เข้า12แอดวิษณุ แอดมิสเตอร์บอลให้เข้า12เนาะค่ะ สำหรับแอดวิษณุหลุดเนาะค่ะในงวดที่ผ่านมางวดนี้สาวพันธุ์ก็ได้ข้อมูลมาแล้วเนาะค่ะ อาจจะเสียงเบาแน่พี่น้อง FC กะ เร่งเสียงในเครื่องของพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องคะสาวพันธุ์เร่งสุดแล้วนะคะ ตอนนี้มันอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาเนาะค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะสาวพันธุ์ก็ฝากในเด้อค่ะ พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่พี่น้อง FC ตามอยู่เนาะค่ะเอาก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค รัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะเอาไปเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยเนาะค่ะ แนวทางของแอดวิษณุเนาะค่ะ เป็นชุด เต็มนะคะ งวดวันที่1ตุลาเนาะค่ะ เพิ่นให้มามี8 6 7 2 7 3 3 8 6เนาะค่ะ แล้วก็มีชุด2ตัวตัดเล่นเนาะค่ะพี่น้องคะกะลองพิจารณากันเบิ่งสำหรับชุดเน้นของเพิ่นที่ให้มาก็มี เด่น7กับ8เนาะค่ะ เน้นที่8 6 7เนาะค่ะ ตัดเล่นก็คือ6 7 6 8 7 8เนาะค่ะพี่น้องคะเอาค่ะก็ลอง เอาไปพิจารณากันเบิ่งถ้ามักถ้าชอบในตัวเลข คู่ใดกะพี่น้อง FC ก็ลองเอาไปหาซื้อหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะในงวดวันที่1ตุลาคมนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพันธุ์หามาฝากพี่น้อง FC ทางช่องให้ได้รับชม รับเบิ่งข้อมูลเนาะค่ะ เอาไปประกอบกันนะคะ ในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ถ้า FC ท่านไหนที่บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ กลับไปเลือกรับชม รับแนวทางที่พี่น้อง FC ตามอยู่นะคะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมานะคะก็ให้เข้าชุดรองเนาะค่ะ ให้เข้าที่ 12 นะคะ พี่น้องคะ สำหรับ FC ของแอดมิสเตอร์บอลที่รออยู่กะมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ ว่างวดนี้แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเพิ่นให้มาจะมีโตใดแน่เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 กันเลยเนาะค่ะ แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ เพิ่นลงข้อมูลให้ในวันที่ 26 เนาะค่ะพี่น้องคะ 26 กันยาที่ผ่านมา งวดวันที่ 1 ตุลาเพิ่นให้ตัวเลขมาก็มี 075 175 275 375 80 085 185 285 385 สรุปว่า 3 ตัวเพิ่นเน้นที่ 175 275 185 285 เนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับ 2 ตัวเพิ่นก็เน้นที่ 75 กับ 85 นะคะ ตัวรองกะพี่น้อง FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอาค่ะ เฮาไปเบิ่งแนวทางของแอด poy เนาะค่ะพี่น้องคะ ในงวดวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมากะให้เข้าที่ตัว 2 ตัวเนาะค่ะ 12 นะคะ สำหรับ 3 ตัวเพิ่นกะผิดไปหลักหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้อง FC กะถ้าตามแนวทางของแอด poy อยู่กะมาเบิ่งมาวิเคราะห์ว่าตัวเลขที่แอด poy เพิ่นให้มาในงวดนี้ตรงกับตัวเลขที่พี่น้อง FC มีอยู่บ่เนาะค่ะพี่น้องคะ เอาเฮาไปเบิ่งแนวทางงวดวันที่ 1 ตุลากันเลยเนาะค่ะ งวดนี้นะคะพี่น้องคะ แนวทางของแอด poy เพิ่นให้มาก็คือวิ่งรูด 9 เนาะค่ะ ฟัน 9 ตัวเดียวนะคะ สำหรับ 3 ตัวเพิ่นให้มาหางเดียวก็คือ 095 เนาะค่ะ 2 ตัวตัดเลนก็มี 94 95 90 98 91 เนาะค่ะ เน้นที่ 95 นะคะพี่น้องคะ ตรงตำแหน่งในงวดวันที่ 16 กันยาที่ผ่านมาที่ออก 12 ก็จะเป็นงวดนี้ก็จะเป็น 90 เนาะค่ะพี่น้องคะ เอาค่ะ ท่านใดที่เห็นแล้ว ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขของแอด poy ในงวดนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ เน้นที่ 9 เลยนะคะพี่น้องคะ 9 หลัก 10 เนาะค่ะ 91 98 90 94 95 เอาค่ะ ท่านใดที่มักชอบในตัวเลขชุดนี้ ก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ เอาไปหาซื้อ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ สาวพานก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มาคอมเมนต์มาพูดคุย ให้กำลังใจสาวพานเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ กลับมาถึงท้ายคลิปนี้สาวพานก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่เนาะค่ะ ก็ขอให้ FC ทางช่องของสาวภูพานนะคะ เฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะ พี่น้องคะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคมเนาะค่ะ ให้ถูกเลข ให้มีโชคมีชัยกันทุกๆ ท่านทุกๆ คนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ